เนี่ยช่วงอีเวนต์นะครับเนี่ยสามอาทิตย์เลยใช่ไหมตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด วันนี้ จนไปถึงวันที่ ยี่สิบห้า เดือน เก้า แล้วก็ต่ออีกอาทิตย์หน้า พี โอ อาร์ Player of the Week เฉพาะ Player of the Week นะครับทุกคน แต่ไม่รู้มันจะรวมกับการ์ดม่วงหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะแพ็คก็ จะมี boost ก็จะมีอยู่ประมาณอยู่ สี่ ห้า ตัวนะครับ ทั้งหมด ห้า ตัวบาโคล่าซูพิเมนดี้เฟมินโลเปส และก็แอนดิก แล้วก็อเล็กกิมาโดนะครับทุกคน ส่วนตัวที่ไม่ boost มี boost ก็เออร์ลิงฮาลัน ลูก้าโมดิก มินามิโนะชาวเดเคตาเลเบนจามินปาวาว และก็ตัวสุดท้ายเป็นอันโตนิโอซินวา ไม่ใช่ดิ อันโตนิโอซีเวล่าเออประมาณนี้ประตูนะครับกิมาโดไป แพ็คนี้ของฟรีนะครับทุกคนกิมาโดมาอเล็กกิมาโด มาอเล็กกิมาโด ใช่หรือเปล่า ใครวะ เก้าสี่เอ้ย โอ้กิมาโดว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย ไม่ต้อง ถล่มแล้ว โอเค รู้เรื่องอเล็กกิมาโดครับผม สวยงาม เดี๋ยวต่อไอดีไก่นะครับทุกคน ไป เดี๋ยวไปต่อไอดีไก่
A few moments later.
มาไอดีไก่นะครับทุกคนไอดีไก่เราอยากได้กิมาโดนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ มาดูกันทุกคนกิมาโดไอดีหลักเราเปิดออกแค่ครั้งเดียวเองไอดีนี้จะได้หรือเปล่า มา เอาหน่อยเอาหน่อยบาโคล่าก็ดีนะซูพีมินดี้ก็ได้อะมา มาหน่อย ไป let's go ใคร โอ้โห เสื้อเหลืองใครวะ โอ้โหประตูเฮ้ยตัวกากไอเวน ได้ประตู มาหน่อยมาหน่อยกิมาโดอเล็กกิลมาโดอเล็กกิลมาโดอาเล็กกิลมาโดเอ้ยโอ้โหลูก้าโมดิกไอ้เหี้ยไม่อยากได้โมดิกอ่ะ โอ้โหจบแล้วผมจะได้ โอ้โหมันจะไปถึง ไม่เงยอีกสองครั้งอีกสองครั้งทุกคนขอเถอะขอเถอะมา ครั้งนี้ต้องมาแล้วว่ะ บาโคล่าโอเคอยู่มาถือว่ามันก็อยู่ใน range ที่เราอยากได้อยู่ เล็งอยู่บาโคล่า โอเคอยู่ แบลลี่บาโคล่าครับผมตัวนี้ตัวจบนะครับทุกคนค่าพลังการจ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่มาเลยได้ไหมอะได้ไหมสุดท้าย ท้ายสุด สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดกิวมาโอ้โหเฮ้ยกองหลังไอ้ห่า โอ้โหจบแล้วทุกคน โอ้โหปาวาว โอ้ยจบแล้วโอเคทุกคนเราเลยเลือกหนึ่งตัวนะโอเคมากิลมาโดนะทุกคนไม่ต้องเลือกเยอะครับอเล็กกิลมาโดเข้าสู่ทีมครับผม มา เรียบร้อยครับผม โรเมโร ให้
さて北澤さん、
ตุลาม
今日の注目選手は
พลิก ยิงสวย เก่งจัดเลยตุลามเนี่ยโอโนอาซู ไอหานี่หม่งดีอยู่นะโอโนอาซู
ヘディング
นะ อะไรวะเฮ้ยเกม
これは防ぎきれなく。
สวยกินอะไร
モドリッチ、カゼミーロ、カットに行きます。
สวยเฮ้ยตัดได้
ブルーノ・ギマランイス。
ดูราม
テュラム、
พลิกพลิกให้
ブルーノ・ギマランイス。
พาเมอร์ให้
さあどう
บาโคล่าสวย
ミラン、いやー、勝ち越し。決定機でしたが見事な対応を見せました。ジェノバはにほんめのコーナーキック。頭できた。
โอ้ อะไรวะโอนัวสูไม่มีใครหม่งเลยวะทำไมมันหม่งได้ตลอดเลยเฮียกอฟันได้ลงไหมวะ
キーパー追いついた。いやー、早かこれを読んでいた。
ทุกคน เฮ้ยอะไรวะเนี่ยจะส่งให้อีกตัวแม่งไปส่งให้อีกตัว
ストイコビッチ、ストイコビッチからヤマル。
カウンターですよ。
このボール奪いに行きます。
สวยพาเมอร์
グリマルド、モドリッチ、ブルーノ・ギマランイス、インターセプトを狙う。
สวย เฮ้ยไม่ผ่าน
スペースに出す。バーンズが受ける。中への折り返し。
เอาดี เจอฟันไหนดิ
守備陣クリアの対応です。ブルーノ・ギマランイス。エーシーミランはまだメンバーチェンジの枠を残している状況です。
さあカウンターだ。
บาโคล่าเฮ้ยไปแล้ว โอ้ส่งอะไรวะบาโคล่ากู
アレキサンダー・アーノルド、取りに行きます。カゼミーロ。
ลูกส่งส้นตีนมากบาโคล่า
さあオヌアチュ。
ส่งได้ส้นตีนมาก
テオ・エルナンデス、リース・ジェームス、ここはカットします。ハフィーニャ。
สวย
おっと、これはカウンター。
裏へのスルーパス、エンバペへ。
ไปไป โอ้ยเชี่ยแม่งดักได้เฮีย
コール・パーマー。
มิลิเตาสัตว์นิดเดียวทุกคน
両チーム一歩も譲らないというこのゲーム、同点ではありますが、この終盤いつ試合が動いてもおかしくない状況です。
มิลิเตาดักได้เสยเลย สวยกิมาโด ยูโดไม่ค่อยเติมว่ะทุกคนไม่เข้าใจว่ะ
そうですね、非常にスリリングな内容になってますけどもね、まだ何かありそうですよね。
โอ้กูเล่นกิมาโดไม่เข้ามือว่ะ
いいボールだ。
このヘッド、
ทำไมกิมาโดไม่ค่อยเติมวะมันก็ไม่ได้อ่ะนะเดี๋ยวมันแอคแอคแท็กกิ้งเนี่ยทุกคนทำไมมันไม่เติมวะ
うまく合いませんでした。さあどう守る。
จะบอกได้หม่งเข้าอีกกูรู้อะไรถ้าหม่งเข้า
必死のクリアですよね。
โอ้
時間と得点の状況を踏まえて、どうやって攻撃に持っていくかですよね。
コール・パーマーからオヌアチュ。
Two added minutes has been indicated.
こ こ はつながりません。手元の時計ではもう時間がありません。アディショナルタイムはにふんという表示。ガブリエル、
ไม่ได้อยู่ด้วย โอ้เฮียโดนดัก
このボールをカットします。裏へ届くか。デクラン・ライスからバーンズ。スライディング。危ない。
เห็นแล้ว
ブルーノ・ギマランイス。ティンバー、ペドロネトが受ける。
เนโต้ไปเนโต้แรงอยู่แล้ว
うまいですね。
自分の一球。
เร็วแรงเนโต้เร็วแรงเนโต้เร็วแรง รอเทคอินโอ้โหประธานปี้แม่งอยู่หลังเขาทำไมวะ
うん、このパスはキーパーへ。
หกชู
極地からカフー。
เวียนแล้วทุกคน
応援に渡る。応援。
โอ้โหแบบนี้ก็เข้าโอ้ยห่า
んですけどもね、空いているコースを見逃さずきっちり決める。
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยให้เป๊ะ
おっと、これはミスになる。
ให้อ่าเรียบร้อยสวยประธานเป้ลูก้าโมดิกแอ็กซิสว่ะ
追いついた。
ยาวให้
ね、
うーん。
そこを見逃さないでよく決めましたよね。
อาเมอร์
そうですよね。
นิโต้
中央へ
เชี่ย
クリアです。
การ์ดเขียว มีได้การ์ดเขียวนัวซูจะเบิ่งวะค่อยมีนะ
このファーストハーフ最初のコーナーキックはミラン。
ไอดีรักคน ไปเปิดได้มันนัวซูตอนนั้นค่อยก็เล่นอยู่การ์ดเขียว พาเมอร์ ปาวาวโอ้ยโอ้ยทำอะไรวะปาวาว
一瞬のクリアですよね。
จะรั่วกับเบนจามินปาวาวเนี่ย
後半スタートしています。
สวย บึ้งโอ้ย
ポストに当たる。
โอ้โหต่ำเสาอีกแล้วอะไรวะเนี่ยฟาด
ドリブルやクロスが重要になりますよね。
บอกละ
なるほど。ディフェンスに対応されることが
บอกละโอมจับบอลอะไรเอ้ยเปโดเนโตยิง
おっと、ネット
残ってる。
กิมาโดโอ้โห ไอ้ชี้คมจัดกิมาโดอ่ะ หนึ่งเมตรก็ผมอเล็กกิมาโดครับผม
実力。
สวย เป๊ะเฮ้ยเฮ้ยลูก้าโมดิกลูก้าโมดิก
さあミラン、ここでリード。
ยิง
モドリッチ、
โอ้ ฟากรับผม
裏へ届くか。
ああ、いいボールだ。
การแบกรอตูรามขึ้นเทคโอ้โหไอ้เหี้ยหม่งส้นตีนอะไรมาเนี่
ここで受ける。上げる。ヘッドだ。シュートを狙いましたが、ボールは惜しくも枠の外。チャンスのシーンでした。
ยตูราม ยูดิสสวย
スペースへ
เจนยูดิสพลิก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 ไป
打つか。
ยูดิสใส่กอยโอ้โหใส่กอยแม่งติดเซฟ
シュート、リバコビッチ。いやー、今のはキーパー素晴らしかったですね。
สูงหนึ่งเก้าสองอ่ะกลางลุกใช่ผมว่ารูปร่างมันดีอยู่มันทรงคล้ายๆโคพาเมอร์
落ち着いてましたよね。セーブでしたね。
เลือกไปเอาฮาแลนด์มายืนคู่รุดฟาน
あわやというシーンでしたが、キーパーが立ちはだかります。
เก่งเก่งฮาแลนด์นะแต่ผมว่าค่า
エーシーミランはにほんめのコーナーキック。
น่าจะเกี่ยวกับค่ากระโดดมันน้อยก็ผมว่าน่าจะ น่าจะ
クリア、このピンチをなんとか脱します。
ที่รูปร่างมันด้วยรูปร่างมันสูงไงก็เลยแบบค่ากระโดดไม่ได้สูง แต่ถามว่าเรื่องการหม่งเนี่ยผมชอบพวกกีราซี่พวก
リース・ジェームス、ここはカットします。カフー、ここは読んでいました。
ติดใจกีราซี่พวกอันนั้นมากกว่าแล้วก็เซตโก้มากกว่า
さあ来たか。
いけるか。
抜けてくる。
เวียนแล้วทุกคน เวียนแล้ว
ルイス・スアレス。
เฮ้ยไม่เข้าโอ้โหสวยกิบาโด ราฟินยา
フェイエノールトとしてはまだ時間ありますからね。
ได้ หลุด ไอ้เชี่ยหลุดเป็นแผง
気持ちは作れてるので、
หลุดเป็นแผงแซงลิด
こじ開けたいですよね。
โอ้โหลูกนี้ใส่ก้อยเลยเฮียไลออนกาเฟนแบก <laughs> เอล บี เลเวอร์
幻ゴールとなるのか。
คูเซนเก่งว่ะเก่งดิเร็วเปิด เปิดโค้งๆเลยใครชอบเปิดหลอดม่วงอ่ะลองไปเปิดด้วย
グラフェンベルフ、フェイントを入れてシュートゴールでした。
บอกไว้เลย แต่ไม่รู้อ่ะ
相手を揺さぶってできたコースにしっかり降りてきましたよね。
มันมาใหม่มั้ง เอ ไอ แม่งไม่ยังไม่ค่อยปรับมั้ง
見事なシュートでしたね。
แปลกๆยังไงไม่รู้ไม่เติมยังไงก็ไม่รู้เหมือนเป็นแบ็คลับเลย เล่นไปก่อน
さあミラン、リードをにてんに広げてリスタート。
ミランとしてはいい時間帯に決まりましたよね。
เนี่ยพี่แบกกราฟินแบก
はい。
この時間帯でのにてん差は
อย่างตึง ตึงจัด
精神的なアドバンテージも大きいですよね。
เลียว
そうですよね。今のは抜かれていたらと思うと怖い状況でしたよね。
เลียวอู้สวยพิคาโด
シュート、いい反応。フェイエノールトは先ほどと同じようなフィニッシュでしたが、決めることができませんでした。
ผม ลุดฟาน ฮาเลนฮาเลนยิงขายิงซ้ายนะ
いやー、決めたかったですよね。
power shot คมจัดนะ
まあ決定機は作れているので、
ฮาเลนนะ
このままトライしていきたいですよね。
ลองยิงดูทุกคน power shot นี่คมจัดเลยเลย
決定機を阻止、チームを救う。
เอา
頭できた。うーん、これはクロスバーのわずかに上。
ไปสร้างแป๊บ ที่จริงผมก็อยากเอาฮาเลนมาลองนะผมไม่ได้มีไอ
いやー、いいシュートだったんですけどもね。
ดี นี้ไม่มีฮาเลนล่างโกโพเซอร์เลย
ちょっと枠を捉えきれなかったですよね。
เฮ้ยหลุดจังวะเพื่อน
さあ、つながるか。
これ仕掛けるか。
หลุดจังวะ หลุดจังวะ โอ้ยเชียอยู่ดิทำอะไรวะโอ้ย
これはクリア。
กูทำอะไรวะเฮีย
裏のスペースを狙う。
เวียนละไอสัตว์
抜けた。来た、これは
เฮ้ยสวย
と合いませんでした。
<laughs> เขาส่งพลาด โอเค
ここで笛です。